สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
But I know what Richard's thinking.
ช่องสำราญ Channel นะครับ ช่องนี้ มีแต่สาระดีๆ
But I thought it was important to just have a small dinner,
ให้กับ ทุกท่าน นะครับ
nice food, some drinks, just as a way of saying thank you.
วันนี้เรามาในงาน สังสรรค์ปาร์ตี้ นะครับ
This year has been
ของบริษัทเรานะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการ
ridiculous. That's probably the only word that I have.
กล่าวเปิด งานของ
This year has been completely ridiculous.
ท่านผู้จัดการทั่วไปอยู่นะ ครับ
So I thought, let's celebrate at least. You guys have done so much for each other and for the hotel that I just really wanted to say thank you.
ให้ดูบรรยากาศใน ภายในงาน นะครับ
So เดี๋ยวยาวไปเดี๋ยวจะจำไม่ได้นะคะช่วงนี้
อันนี้เป็นคุณน้องนะครับ คุณน้องแผนก
memory จะสั้นนิดนึงนะคะคือจริงๆแล้ววันนี้นะคะเป็นปาร์ตี้ซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นปาร์ตี้เหมือนปกติที่เราจัดกันเป็นประจำทุกปีนะคะแต่ว่า
หัวหน้าแผนกแม่บ้านนะครับ นะครับ พนักงานเราวันนี้ก็อยู่ประมาณ
จะเรียกว่าเป็น thank you dinner ใช่ไหมคะเป็น thank you party สำหรับพวกเราที่ผ่านปีนี้มาเกือบจะพ้นปีแล้วนะคะซึ่งเราจะเห็นว่าปีนี้เป็นปีที่
นี้นะครับ เยอะพอ สมควร
ridiculous ที่ถ้าแปลภาษาไทยจะแปลว่าอะไร ถ้าในความหมายของพี่คือเรายากลำบากใช่ไหมคะเรามีความรู้สึกว่า มันแย่กว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนแต่ว่าเรากำลังจะผ่านไปมาด้วยกันกับการที่เราทำงานเหนื่อยทำงานหนักมาด้วยกันเพราะฉะนั้นวันนี้เจมเองก็อยากจะขอบคุณกับสิ่งที่พวกเราได้ทำร่วมกันมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
โอ้มือสั่นไปเลย
So really, honestly, I just really wanted to say thank you to everybody. You guys have all done so much for this property and for each other that it leaves me as a GM being very, very proud of every single one of you.
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ GM ตั้งใจที่จะขอบคุณพวกเราทุกคนนะคะที่เราได้ช่วยเหลือซึ่ง กันและกันนะคะและที่สำคัญคือ
Except Matt.
GM รู้สึกภูมิใจนะคะกับพวกเราทุกๆคนนะคะที่ยังอยู่ร่วมกันกอดคอด้วยกันไปจนถึงวันนี้นะคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยไหมคะเย้
So this year is very, very different. Traditionally <clears throat> at this party, we would select one employee of the year and stuff like that. We haven't done that this year because it's just been completely crazy. So Richard, myself, and Kun O, we kind of spoke independently about what we should do this year, right? And this was pretty much myself really doing this with the help of Richard and Kun O. And look, you all have been absolutely incredible this year. It was super, super difficult for me to be able to come up with this particular name list, but I just want everybody to know you guys have all been superstars this year, and I thank you so much for all your dedication.
ที่อยู่ด้วยกันจนถึงวันนี้นะคะ คนนี่เรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์หมดเลย
ครับอันนี้คือแผนกครัวนะครับที่ว่า
ทุกคนทำงานหนัก
มา
ทุ่มเทให้กับ
อันนี้น้องนก
งานของเราให้ผ่านลุล่วงไปได้
ขยันนะครับ
ซึ่ง มันก็จะเป็นการยากง่ายนะคะที่จะ
แล้วก็อันนี้คือ คนสวยประจำแผนกครัวนะครับอันนี้
มองหาคนที่เป็นซูเปอร์สตาร์แต่ทุกคนนะคะเป็นซูเปอร์สตาร์
ขอบคุณค่ะน้องโอ
หมดเลยนะคะสำหรับ
ขา
เหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ
<laughs>
ค่ะ
Okay.
ขอบคุณนะครับ
I selected a couple of people that I just wanted to give an additional special thanks to,
น้องเล็ก น้องเล็ก เศร้าปวดหัวอะไร อันนี้ก็จะเป็นบอสใหญ่
because
Hello
these people
Hello how are you Hey hey
have really just gone to a next level this year, and it's made everything
อันนี้น้องเล็กคนสวยนะครับโอ้โห ไม่รู้นั่งคับคางอยู่
really, really good and really easy. So I wanted to just give a very, very particular thanks to these following people.
แม่สาก็มา นะฮะวันนี้มา ทักทายหน่อย ครับแม่สา
But again, all of you have just been outstanding.
ยิ้มอย่างเดียว
This hasn't been an easy choice. So.
So นั่นก็อย่างที่บอกนะคะว่าทุกคนเนี่ย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในงานนะครับ
ง่ายๆพูดง่ายๆก็คือว่าทุกคนนี่คือ
ทุกคนม่วนชื่นนะครับช่วงนี้เป็นช่วง
เป็นสตาร์หมดเลยนะคะแต่ว่าใน
พิธีกรกล่าวเปิดงานอยู่
ครั้งนี้นะคะเราก็พยายามมองหาคนที่
อันนี้ก็อีกหนึ่ง
เรียกว่าพิเศษจริงๆเลย
โต๊ะนะฮะหลายๆหนุ่ม
พร้อมนะคะมีความพร้อมแล้วก็มี
ดีครับสวัสดีครับพี่จูน
เรียกว่าอะไรคะ พร้อมที่จะ
ทุกๆคนนะครับ
เติบโตไปกับพวกเราได้อีกนะคะกับผลงานที่ออกมานะคะในช่วงสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลย
ครับ อันนี้พี่บังก็มา
The next person
ครับตัวนี้เป็นไงมั่ง
that has always a smile on her face. It doesn't matter what she does, she's always happy and she's always willing to support.
สวัสดีค่ะ คนสวย เพลงยังไม่ ขึ้นเลยเต้นแล้วคนนี้
So the next person that I want to say thank you is to Kun Gib.
อีเวนต์เรา คนนี้น่ารักมากครับ
นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าสติน้องอะค่ะ
อันนี้โต๊ะน้องเทนนี่นะคะ
สติน้องยังดีอยู่มีความร่าเริงนะคะแล้วก็น้องที่จะ
น่ารักทุกคนเลย ครับ
support ตลอดเวลาอันนี้
ชื่ออะไรเอ่ย
confirm นะคะทุกครั้งที่อยู่กับน้อง
We're matching today.
น้องจะไม่เคยมี
นิ่ม บอกพี่ทีนะพี่จำไม่ได้ไงช่วยบอกเลย
negative comment เลยนะคะดีมากค่ะน้อง
สวัสดีค่ะน้องนิ่ม
This person is Nong Kao from F&B as well.
นกเขาค่ะจาก F&B นะคะ คือนกเขานี่คือจะมาทำงานแต่เช้า แล้วก็
I know he's not here, but he will still get the reward.
ไม่ได้ อยู่ ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ไม่ใช่ lucky draw นะคะเรา specific คนเลยเพราะฉะนั้นนกเขานะคะก็อย่างที่เจมบอกนะคะน้องเขาจะ มาเร็วแล้วก็อยู่นานกว่านะคะแล้วก็ช่วยในงานของ F&B ได้ทุกครั้งนะคะเราจะเห็นน้องนกเขา present อยู่ตลอดเวลา
All right.
ไอ
Now going into mid-level managers.
ต่อไป
These people as well have just
อันนี้ก็เป็นโต๊ะฝ่ายบริหารนะครับ
gone completely outside their job scope. They've worked incredible. They've always been positive, and they've really made a difference. Now, the first two people are not here, but I still wanted to acknowledge it in front of everybody.
The first one is Kuntak from housekeeping.
น้องตั๊กนะคะเลเวลนี้จะเป็นในส่วนของ Mid Manager นะคะที่กำลังจะแตะๆนิดนึงนะคะน้องตั๊กไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะน้องตั๊กป่วย
เรามาดูเครื่องเสียงกันนะฮะทีมงานอยู่ด้านหลัง นะครับ
She's not here, but
นะคะ
สวัสดีครับพี่เรืองสวัสดีครับสวัสดีครับ
still.
ก็อยากจะขอบคุณเป็นพิเศษด้วยนะคะสำหรับน้องตั๊กนะคะอันนี้ก็
อันนี้มือมิก เบอร์หนึ่งของยูวันเลยนะฮะตอนนี้
ฝาก message ไปถึงน้องด้วยนะคะน้องจะได้หายป่วยนะคะ
The next one, she's not here either, but I thought she's done a lot. She's been leaderless for a few months.